สวัสดีครับ ผมกิติทัศน์จำเนียรไวนักสะสมอุกกาบาตหายากนะครับ ก็จะเล่นอุกกาบาตแนวที่ออกรายการทีวีมาแล้ว หรือว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเมืองนอกนะครับ ส่วนอุกกาบาตเมืองนอกที่ผมมีก็จะเป็นพวกแคมโปเดลอาร์เจนตินาอุกกาบาตเหล็ก NWA North West Africa นะครับแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมี 869 นะครับ4028 5023 มีตัวอย่างมากมายนะครับ อุกกาบาตก้อนนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับอุกกาบาตที่อยู่ใน YouTube พิมพ์คำว่าย้อนรอย 22 ปีอุกกาบาตบ้านล่องดู ผิวที่เขาเป็นสีดำไหมเนี่ยครับ จะเป็นดำไหมแบบนี้ การสะท้อนนะครับของแสงประกายโลหะ จะเป็นแบบนี้ตามในคลิปที่พูดนะครับ แล้วจุดเด่นก็คือ 1 ผิวดำไหมนะครับ สังเกตผิวดำไหมจะเหมือนกับใน YouTube ย้อนรอย 22 ปีอุกกาบาตบ้านล่องดู 2 นะครับ มีผิวที่เรียกว่าละลายไหลเป็นริ้วโลหะเป็นทาง ถ้าดูในภาพที่คุณบุญมาเขาอุ้มมาครับ ด้านซ้ายของอุกกาบาตด้านล่างจะมีริ้วที่กลายเป็นเส้นแบบนี้ เป็นผิวละลายของอุกกาบาตนะครับ จะเป็นแบบนี้ 3ก็คือนอกจากไหม้แล้วยังมีความเงามันวาวนะครับ แบบบ้านล่องดูเลย 4 ก็คือร่องวีครับ อุกกาบาตบ้านล่องดูจะมีเชฟที่เป็นร่องวีแบบนี้นะครับร่องวี แม้แต่ด้านใต้นะครับก็จะเป็น 5 ครับ อุกกาบาตบ้านล่องดูมีเส้นโซนิกบูมแบบนี้ความเร็วเหนือเสียงเวลาเขาตกลงมาจะระเบิดรอบหินนะครับบ้านล่องดูก็จะเป็นแบบนี้เลยส่องกล้องได้นะครับ แล้วอันนี้คือ 5 นะครับ เส้นโซนิกบูมส่วน 6 นี่คืออะไร 6 นี่ก็คือรอยที่เรียกว่า thumbprint หรือ thumbnail เป็นรอยเหมือนนิ้วกดนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยครับเนี่ยรอยเหมือนนิ้วกดที่อยู่บนผิวอุกกาบาตนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ 7 ครับ ที่เรียกว่าแม่เหล็กดูดนะครับ คุณสมบัติเหล่านี้จะไม่มีอยู่ในหินตามกระถางต้นไม้บ้านของแต่ละคนแน่นอนนะครับ เราจะแบบนี้นะครับ นี่ประกายโลหะนี่นะครับ เขาเรียกว่าริ้วโลหะเป็นทางนะครับ จะเป็นเส้นโลหะเห็นชัดนะครับ แบบนี้ไหลเลยนะครับ อุกกาบาตบ้านล่องดูก็จุดนี้คือจุดที่ชี้ลงพื้นโลกแล้วก็ไหลเกิดความร้อนสูงแล้วก็ละลายมากที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆของอุกกาบาตบ้านล่องดูราคาหลักล้านนะครับ เบื้องต้นก็คือในกลุ่มที่เล่นอุกกาบาตเนี่ยอุกกาบาตก้อนนี้ที่ว่าเป็นของบ้านล่องดูครับที่ออกข่าวเขาบอกว่าขายให้ฝรั่งไปแล้วนะครับมีการซื้อขายกันไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จึงจัดว่าเป็นอุกกาบาตที่หายากแล้วก็ แทบจะไม่มีครับ ถ้าขายไปไม่ต้องคิดจะหานะครับ คือแบบยากมากนะครับ การที่จะมีทั้ง 7 ข้อ ผิวดำไหม้ผิวเงามัน ผิวเป็นริ้วแบบนี้นะครับ หาเจอยากมาก ทั้งร่องวีนะครับ ทั้งรอยนิ้วกด ทั้งเส้นโซนิกบูมและแม่เหล็กดูด 7 ข้อนะครับ คือหายากที่สุดนะครับ อุกกาบาตก้อนนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไว้เรามาดูก้อนอื่นต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ โอเคครับ ผมกิตติทัศน์จำเนียรไวนักสะสมอุกกาบาตหายากนะครับ หรือเรียกว่าเซียนอุกกาบาตลำปางนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับอย่างที่แน่นอนนะครับเซียนอุกกาบาตกับเซียนพระก็จะเหมือนกันก็คือว่าจะมีความชำนาญเฉพาะทางหลวงพ่อจะมีหลาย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 แบบวัดนะครับ อุกกาบาตก็จะมีหลาย ๆ แบบ ซึ่งผมเนี่ยจะเน้นหนึ่งก็คือต้องมีที่ออกทีวีแล้ว หรือออกข่าวต่างประเทศนะครับสองก็คือจะเป็นประเภทที่เรียกว่าแปลกใหม่ทั่วโลกไม่ค่อยมีเนี่ยครับ ก็คือจะเน้นตรงนี้เลยหลักๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปตามหาก้อนอื่นๆ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม bye bye ไปแล้วนะครับ